เอาละคุณผู้ชมครับคลิปนี้เป็นคลิปสุ่มปั่นคนนะ ก็จะปั่นประมาณว่าจะแกล้งว่าเพื่อนนะ ก็จะพูดประมาณว่าเพื่อนเนี่ยเคยซ้ำศพเราเมื่อ สองสาม วันที่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับพูดง่ายๆคือหาเรื่องเพื่อนนั่นแหละฮะซึ่งผู้คิดคอนเทนต์เนี่ยเป็นของพี่ผมนะครับพี่เติ้ลเอียวใหญ่นั่นเองนะฮะเราไปชมกันครับ
ถ้าเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวพี่จะบอกว่าเฮ้ยคนนี้ชื่อคุ้นๆว่ะเอ้ยจำได้แล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วพี่ก็บอกว่าที่มันซ้ำศพเราที่ตรงนั้นตรงนี้นนท์ก็บอกเออใช่ใช่ใช่อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เข้าใจไหม
ได้ได้ได้
เออตามน้ำไปเดี๋ยวมา
ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับก็มีเว็บมาแนะนำนะฮะก็คือเว็บ สี่สิบแปด พี นั่นเองนะครับลิงก์ด้านล่างใต้คลิปก็มีแปะไว้เช่นกันนะฮะคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบสุ่มหรือว่าชอบเสี่ยงดวงนะครับล็อกอินผ่าน Facebook ไปอันนี้เนี่ยผมเติมเพื่อคนดูเลยนะต่อมาก็ Pay ใช่ไหมเออนี่ไงเจอละเติมเงินผ่าน True Wallet ไปเติมเงินด้วย True Wallet คือเราต้องโอนตังไปเบอร์นี้ใช่ไหมแล้วตังค์ถึงจะเข้าแล้วก็ใส่หมายเลขอ้างอิงหมายเลขอ้างอิงที่เราโอนเนาะ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดสองสามสี่ยืนยันเติมเงินปั๊บเติมเงินสำเร็จแล้วนี่ไงเงินเข้าแล้วสามร้อยอันนี้ผมลองสุ่มเล่นๆนะคุณผู้ชมไม่ต้องจริงจังตามผมนะคือตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในหมวดเกมสุ่มเพชรฟีฟายนะอ่ะเริ่มปั๊บได้ตั้งแต่สุ่มครั้งแรกอย่างเวอร์ฮะมาให้สุ่มที่สองไปกันต่อครับอาชีพไม่เคยถอยยังไงยังไงยังไง เอเคกูได้แล้วคือผมต้องดีใจใช่ไหม สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด เพชรเนี่ยก็ลองมาเล่นได้ที่เว็บ สี่สิบแปด พี นะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปครับ
ส่งเลยละกัน จะเจอคนหัวร้อนหรือเปล่า มาแล้ว สวัสดีครับเปิดไมค์ได้เปล่า สวัสดีครับผม เอา
อ้าวเอา
ยังไม่ปั่นเลยฮะ
<laughs>
<laughs> เอามาแล้วฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 โน้ตโน้ตจำได้ปะชื่อเนี้ย
ใช่ ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่วิวว่าใช่ปะ
เหมือนใช่นะเนี่ยไปสโนสโนอะไรสักอย่างเนี่ยวันนั้นอะ
เออโจรันสโนเนี่ยโจแลนสโนเนี่ยพี่พี่จำได้ป่ะว่าพี่ซ้ำศพผมอะที่ลงเก็บเครื่องบินอะ
เมื่อไหร่ครับ
อ่าน่าจะสองสามวันแล้วมั้งพี่จำได้ปะ
ไม่ครับ
คนนี้แหละซ้ำศพผมอะผมอยากจะถามว่าซ้ำศพผมทำไมอะซ้ำผมหมดแม็กเลยอะแล้วก็ชักแม็กแล้วก็ซ้ำต่ออะ
อืม
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเด็กใหม่ที่ท่านเรียกอ๋อเหรอพี่พี่จำไม่ได้เหรอ
ผมไม่ได้เล่นมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ
อ๋อเหรอมันก็นานแล้วนะที่พี่ซ้ำศพผมอะแต่ผมจำติดหัวเลยไงจำติดตาเลยชื่อนี้แหละพอซ้ำเสร็จปุ๊บออกเกมมาเชิญผมไปด่าอีกจำได้ยังพี่
ผมเพิ่งเล่นเมื่อวานนี้ครับ
เมื่อวานนี้นะมั้งน่ะใช่ป่ะน็อต
ผมว่าใช่
เออก็ว่าใช่นะแต่งตัวแบบนี้ด้วย
เมื่อวานแหละ ที่ซ้ำศพแน่เลยคนนี้แหละ
อืมทำไมชอบซ้ำศพอะครับอ๋อเหรอ
ตั้งแต่รีแรงค์มาผมไม่ได้ลงแรงค์สักตาครับ
ซีซีไหมพี่ซีซีมีอยู่
ใช่เปล่า บีซีก็มี
เออลงเก็บเครื่องบินพี่ซีซีอ่ะ
ไม่
ใช่เหรอ
<laughs>
โอ้โห แล้วแล้วแล้วชื่อเล่นชื่ออะไรครับพี่
ชื่อแม็กครับ
ชื่อแม็กเหรอโอเคแม็กแม็กเราล้อเล่นอ่ะเราขอโทษนายไม่ได้ซ้ำศพเราหรอกแล้วแล้วนายชอบซ้ำศพคนอื่นปะ
ไม่ครับ
ไม่ชอบเลยใช่ปะแล้วแล้วเคยโดนซ้ำศพไหมครับ
เคยครับ
เรารู้สึกยังไงเวลาเราโดนซ้ำอ่ะ
ชิว ๆ ครับ
ชิวๆเลยเหรอไม่หัวร้อนด้วย
ไม่
สุดยอด เฮ้ยพี่ชื่อพี่คุ้นๆนะเนี่ยเฮ้ยพี่นึกออกแล้วโน้ตคนนี้ที่ซ้ำศพเราที่โรงงานเนี่ย
ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ผมผมไม่ได้เล่นโรงงานผมไม่ได้เคยไป
ใช่ใช่ใช่พี่ผมจำชื่อได้
ไม่ ตรงไหนวะ
ที่โรงงานน่ะพี่ยิงซ้ำศพผมหมดแม็กเลยโน้ตจำได้ปะ
ได้พี่ได้ได้
เออคนนี้เลย
ตอนไหนนานยังหรือว่าเพิ่งเมื่อกี้
เมื่อสองวันเนี่ยผมจำติดติด
จำติดหัวเลย
ทำติดหัว
เพื่อ
ที่ซ้ำศพผมทำไมอ่ะ
ใช่หรอ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรให้พี่เลยนะ
เออคนนี้เนี่ยแหละที่ซ้ำศพอ่ะ
เออเองจำได้ปะ
จำได้ดีในคนนี้แหละ
เห็นไหมแล้วก็ผมเชิญเข้ามาปุ๊บแล้วพี่ก็ด่าผมว่าไก่เองอะไรเงี้ยจำได้ปะ
ไม่รู้ดิจำไม่ได้แล้ว
โอ้ซ้ำศพหลายคนแน่ๆเลย
พี่ พี่ซ้ำศพไปหลายคนใช่ไหม
ใช่แบบฆ่าใครได้ก็ซ้
ทำไมพี่ทำไมพี่โหดร้ายทารุณจังวะ
ำไม่รู้อ่ะ
โอ้พี่พี่อย่าไปทำอย่างนี้กับใครนะทำกับผมคนเดียวพอเข้าใจไหม
โอ้โหรอครับ
ผมจำชื่อพี่ได้แม่นเลยอ่ะพี่ซ้ำศพผมเนี่ย
ฮั่นแน่อยากดูต่อใช่ไหมล่ะถ้าหากว่าอยากดูต่อเนี่ยก็สามารถดูที่ช่องเอียวใหญ่ได้เลยนะครับคลิปนี้เลยนะฮะแล้วก็ผมมีต่อนะแต่ว่าจะสุ่มปั่นคนโหมด สี่ วี สี่ นะครับไปฮะ คือตอนนี้เพื่อนร่วมทีมผมมีสามคนนะครับทีนี้จะสุ่มปั่นคนแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับในโหมด สี่ วี สี่ เท่านั้นนะฮะไปดูกันว่าผู้เล่นทางบ้านเนี่ยจะ reaction กันยังไงนะครับเมื่อเราแกล้งเขานะ
ไป ปั่นเหมือนเดิมอ่ะโน้ต
ครับ
โน้ตเปิดนะโน้ตเปิดนะ
ได้ได้
โอเค
คือเกมแรกเนี่ยต้องทำให้เขาเปิดไมค์ก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลเพื่อนเปิดไมค์ได้เปล่าครับ
สวัสดีครับเบอร์สองชื่ออะไรครับเบอร์สองพี่
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่เรียก
ผมมาถึงเบอร์สองพี่ เบอร์สองครับ
อ้าวพี่นี่วะ
<laughs>
<laughs> พี่ยิงไม่ยิงไม่ได้เลยวะเดี๋ยวเนี้ย
โอ้ วิ่งเฮียโดนอ่ะ
แต่นะสวย เฮ้ย สวยหมดไปเดหมดไปเดเพื่อนเราไม่เปิดไมค์เลยอะเพื่อนอะ
อันดับแรกเนี่ยผมทำให้เพื่อนร่วมทีมเปิดไมค์ไม่ได้นะครับผมจึงทำการที่จะเริ่มปั่นแล้วนะครับว่าเขาจะเปิดไมค์หรือเปล่านะฮะ
เพื่อนเราไม่เปิดไมค์เลยอะเพื่อนอะ
เนี่ยพี่
ฮะ
คนเนี้ยซ้ำศพเราซ้ำศพผม
ใช่เหรอเออ
ให้ดูชื่อด้วย
พี่จำได้ละพี่จำได้ละ
แพ็คแพ็คอะไรนะ
ดูดูชื่อด้วย
สำเร็จฮะเพื่อนเปิดไมค์แล้วครับ
ผมไม่เคยซ้ำศพใครนะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่
ใช่เลย
จำได้นะจำได้นะ
อืมผมไม่เคย
ใช่เลย
เลยเนี่ย
ผมไม่เคยซ้ำศพใครผมไม่เคยซ้ำศพใคร
เมื่อกี้
เมื่อกี้พี่ได้เล่นไหมพี่เมื่อกี้พี่ได้เล่นใช่ปะ
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เขาสุ่มเจอเราอ่ะ
ไม่ เมื่อกี้เล่นด่านทะเลทรายครับเมื่อกี้
เออ ใช่ใช่ด่านทะเลทรายเลย
ใช่ ใช่
เออ
ไม่
เออรถชนตายรถชนผมตายเลยใช่
เลยอ่ะ
พี่ว่าละคนคนเนี้ยคนนี้แหละคนนี้เลย
ผม ซ้ำซ้ำซ้ำศพ
โอ้โดนหัว
ดาวปะ ซ้ำศพตอนดาวป่ะหรือว่า
จริง
ไม่ใช่พี่แบบเป็นกล่องปุ๊บแล้วพี่ก็มาซ้ำอ่ะ
ซ้ำศพ
ๆโอ้ยไม่ใช่เป็นกล่องธรรมดาพี่เป็นกระป๋องเลยแหละ
มา
ล้มหนึ่งพี่ล้มหนึ่ง
ไม่ ผมผมไม่เคยเล่นนิสัยแบบนี้ครับไม่เคยซ้ำศพสาบานจริง
จริงเหรอพี่พี่นึกดู
อืม
ๆจริงอะ
ดีนะ
เอาดีๆเด้อผมมีหลัก
เอ้ยเอ้ย
ไม่เคย
ฐานเด้ผมมีหลักฐาน
เอ้ยเนาะ
มีฮะ
เด้
ไม่มีนิสัยแบบนี้
มีหลักฐานผมอัดคลิปไปแล้วผมอัดคลิปไปแล้ว เอามันเอามันเอามันอย่ามันอย่ามันรอดว้าว สองตัวอยู่ใส
ยังไง
เจ็บอยู่เจ็บอยู่สวยเอ้าเสียชีวิตเฉย
ใช่แล้วแหละต้องใช่แล้วแหละ
ใช่จำได้เลยใช่ไหมโน็อต
ใช่พี่
พี่ก็ พี่ก็เพิ่งสังเกตชื่อนะเนี่ย
ผมไม่เคยซ้ำศพใครจริง
ไหนดูดิไหนโอโซนนี่ไง
อ๋อ
ๆโอโซนโอโซน
ใช่เลยชัดชัดเลย
ใช่โอโซนเลย
ชัดเลย โอ้โห
แต่ผมเล่นเกมมาไม่เคยซ้ำศพใครนะโอ้
อื
จริงเหรอพี่
ม
อืมนึกดี
แล้วมีคนชื่อคล้ายพี่ไหมอ่ะ
อืมในแคนไม่มีครับมีผมคนเดียว
เออ งั้นก็พี่นี่แหละไม่มีใครหรอก
อืม มีคนเดียวแล้วแหละ
ใช่
ซ้ำแบบยิงรัวจนแม็กหมดเลยอะ
โอ้โหเปลี่ยนแม็กแล้วสับต่ออีกพี่
อืมไม่ไม่พอนะยิงกระสุนกระสุน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ๆเออมันอยู่ข้างบน
มุนอ่ะไปเก็บอีกแม็กอ่ะเออ
ชุบได้ปะชุบได้ปะ
อะไรก็เกินไป
จริง
จริงนะผมผมเล่นเกมผมไม่เคยซ้ำศพใครครับ
โอ้โหพี่พี่นี่สุดยอดว่ะพี่
มาแล้ว
ทำผิดไม่ยอมรับด้วย
โอ้
เราเล่นพี่เราเล่น <laughs> มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
<laughs>
มุมยิงไม่ได้
เนี่ยผม
วิวอย่าวิ่งมั่ววิวอย่าวิ่งมั่ว
ผมจำชุดได้เลยพี่ อย่าว่าแต่ชื่อเลยพี่
พี่ก็จำได้
ชุดก็ใช่อ่ะ
ก็บอกว่าไม่เคยซ้ำศพใคร
เนี่ยซ้ำแบบนี้เลยอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยพี่ซ้ำแบบนี้เลยเมื่อกี้
เออก็ซ้ำแบบอยู่
เออ
ซ้ำซ้ำตอนล้มเลยพี่ตอนนี้เมื่อกี้
เออ
ซ้ำตลกซ้ำตลกมาซ้ำอยู่
น่ะ
เอาพี่นิสัยไม่ดีเลยพี่ซ้ำทำไมอ่ะ
น่ะ
เอาเกมมันไม่ให้ซ้ำเหรอ
ใช่เขาให้
มันต้องปล่อยให้ตาย
โอ้โหพี่ซ้ำแบบนี้โอ้จบแล้ว
โอ้ยแล้วพี่เติ้ลซ้ำไหม
พี่ก็ซ้ำนะ
<laughs>
เราอายุเท่าไหร่กันเนี่ย
อายุสิบสิบเจ็ดครับ
พอกันเลยครับเท่ากันเลยเมื่อสิบปีที่แล้ว
อ้าวแสดงว่าอายุยี่สิบเจ็ดแล้วใช่ไหมโอ้โหแก่นะพี่เนี่ย
ครับ ยัง ยังฟิตอยู่
ดักขวาหน่อยดักขวาหน่อย เฮ้ยผมได้ยินเสียงขวา
เฮ้ยมันยิงมาได้ไงเนี่ยโอ้ยนิดเดียวมันก็ยิงกูเนาะ
โอ้โหแม่งเอ้ยปืนอะไรก็ไม่รู้ เอามันเอามัน
โอ้ยพีเตอร์ damage bug
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้แดงแผลเลย
เอามันเพื่อนเอามัน โดนล้มไม่ไหวสี่ตัวเนี่ยมันซ้ำมันซ้ำเรามันซ้ำเราอะ
จิตคู่พิเจ
ใช่
ไปเรื่อยอะ <laughs> พี่ได้เสียงพี่เพราะมากเลยนะเสียงพี่แบบน่าฟังมากอะจริงๆพี่อายุเท่าไหร่แล้วนะยี่สิบเจ็ดแล้วเหรอ
เสียงเสียงแบบนี้ ครับผม
โอ้แต่เสียงพี่เพราะแบบดูเป็นคนแบบอบอุ่นอะ
อืม
ไม่ต้องมาอือ
พี่มีแฟนยังคะเนี่ย
ไม่ต้องมา <laughs> ใช่เรื่องของมึงไหมวิวฮะ
พี่มีแฟนยังอะ คะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้ย
มันต่างมากว่ะโอ้เซ็ง
โดดเข้าไม่ได้เหรอ
โดดลงมาตัวหนึ่ง
ใช่พี่
โน้ตดูหลังไว้โน้ตดูหลังไว้
ตอนนี้เข้าไม่ได้นะมันดังข้างบนนะครับ
เฮ้ยเราไอ้วอลพี่หมดเลยวะเอ้า
ใช่พี่ต้นว่างหมดเลยแต่ผมไอ้อ๋อได้ละได้ละ
งงนะ เอามันเอามัน สวยนะสวย เอามันเอามัน สวยนะสวย ทำไมปืนโน้ตไม่มีวะ เฮ้ยพี่เป็นปืนผิดแม่งเอ้ย
นี่อ่ะ
พี่ได้ยินเสียงทางขวาเนี่ยโน้ต
ใช่
อยู่ไหนมันอยู่ไหน เข้ามาในบ้านแล้ว ล้มล้มล้ม ตัวนึงไม่รู้อยู่ไหน
พี่
ข้างนอกเหรอ
อืมตรงนั้นแหละ
เฮ้ยโน้ตทีเดียวทีเดียวทีเดียวแตกเลย
โอ้ย
เอาเอาชุบได้นะชุบได้นะ สวย
โดดมาใช่พี่ต้องใช่แล้วแหละต้องใช่แล้วแหละ
แล้วแล้ว แล้วพี่ชื่ออะไรวะ ยังจบแล้วมั้งยังไม่จบใช่ไหม
ใช่เหรอเมื่อกี้อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะไม่ใช่มั้งไม่ใช่ตีนี้มั้ง
ใช่พี่ใช่ แล้วพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรเนี่ยพี่เป๊กเหรอ
ครับผม
พี่อย่าไปซ้ำศพใครอีกนะพี่รู้ไหมซ้ำได้แค่ผมนี่แหละ เอ้า
อุ้ยน่ะ
ตั้งไอ้วอลแล้วว่าแม่งเอ้ยโหเรียบร้อยเลยเล่นไม่ออกเล่นไม่ได้เลยเป็นไรไม่รู้ เอามา
เจอปืนผิดอ่ะ
โอ้โห
โอ้
ไม่ลง
ผมจัดผมจัดหลังหลังหลังดูหลัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาอะไรกับวิวไม่ได้เลยจริงๆมาจริงละ
ใช่
เล่นไม่ออกเลยว่ะสองวันละเป็นไรวะหยุดเล่นไปนานอะเกือบอาทิตย์เลยมั้งเนี่ยพี่เนี่ยงั้นพี่ได้ยินเสียงอยู่ข้างหน้านี่เลย พี่แป๊กพี่เด็กไปไหน
โดนพี่โดน
อยู่ไหนอยู่ไหน
สองตัว
อยู่ไกลๆอะ
โอ้โหอยู่ตรงนี้
เอ้ยอยู่นอกนอก
เชี่ยผิดปืนซะเลย
เจ็บแล้วน็อตตัวนี้เจ็บแล้ว ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ซ้ายพี่
ซ้ายเหรอ พี่ได้ยินเสียงมันอยู่ในบ้านเนี่ยน็อตออกงี้แล้ว เอามัน
โอ้โอ้
โอ้โหน็อตแม่งเอ้ยแม่งอยู่ข้างในนี่แม่งแพ้สองฝั่งอะ
โอ้
วงอะ
วนหรอกวนหรอก
เอามันเอามัน
โอ้โห
โอ้แพ้ได้ไงวะ
อะไรวะแม่งปืนแม่งไม่ลั่นวะเนี่ย
อันนี้
เกมอีกแล้ว
อยู่ในวงพี่แพ้สองควงตลอดเลย
ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิปสาระนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีทุกคนนะฮะ